สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซี แนวอินดี้ แล้วก็แนว Open World นะครับ วันนี้อยู่กับคลิปเกมมือถือ Yu-Gi-Oh! Duel Link เกมการ์ดในมือถือนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็จะพามาดูตัวอย่าง deck Triamid ที่เราเคยแนะนำกันไว้เมื่อตอนช่วงเดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งจะมีในช่วงลดราคาของบล็อกอยู่ครึ่งราคานะครับ ใช้เพชรครึ่งเดียวเนาะว่าพอ deck ที่จัดออกมาค่อนข้างจะครบแล้วเนี่ยมันจะออกมาแนวไหนนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่เคยดูคลิปนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะครับ กับแนะนำ deck สายฟรีนะครับผมอ่า deck Triamid นะครับ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ในแพ็คของ Guardian of Rock นะครับ โน ยี่สิบ เนาะ mini box นะครับ ซึ่งตอนนั้นเขาลดราคาเพชรลงเหลือนะครับอ่าสิบแพ็คเนี่ยจะใช้ สองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ แต่ตอนนี้ราคามันเต็มนะครับ ก็ยังไม่ยังไม่ควรทำนะ รอเดี๋ยวถ้ามีช่วงลดราคาอีกก็สามารถเอากลับมาทำได้อีกรอบนะครับอ่าคร่าวๆนะครับ deck นี้นะครับก็จะใช้ การ์ดประมาณนี้นะครับ พอจัดออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะออกประมาณนี้ถึงจะ พอเล่นได้นะครับ มันก็จะสามารถปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมได้อีกนิดหน่อยนะสำหรับคนที่แบบ เอาไปเล่นจริงนะครับ อาจจะบางคนอาจจะมีการใส่สฟิงค์ไปสองนะครับ แต่ก็แต่ก็ต้องเปิดหาเพิ่มเนาะ หรือบางคนอาจจะใส่หลุมคู่ไปสองเลยก็ได้นะครับ อืม ก็ต้องหาเพิ่มเหมือนกันนะครับ หรืออ่าส่วนตัวนี้นะครับ Gorgonic Guardian เนี่ยก็จะเป็นตัว Exceed สามดาวนะครับ ก็บางทีเขาก็ใส่สองนะครับ อืม อันนี้ก็สามารถหามาเพิ่มได้แล้วแต่งบประมาณของ deck นะครับ แต่ก็คร่าวๆเนี่ยคือ deck จะออกมาประมาณนี้ แล้วก็ จะเล่นได้สองสไตล์นะครับ สไตล์แรกคือเล่นกับ ตัวละครที่มี skill เรียก field นะครับ ก็จะเป็นคุจกุไมก็ได้นะครับ คนก็จะนึกว่าบางทีอาจจะนึกว่าเล่นฮาปี้เนาะ แต่ว่าถ้าพลิกผันกลายเป็นสฟิงค์เนี่ยมันเหมือนหลอกหลอกของอีกฝั่งไปเลยนะ บางทีเขาเตรียมเซตเอาไว้ตั้งรับฮาปี้เต็มๆนะครับ กลายเป็นอ้าวเจอ Triamid เขาอาจจะเบอไปเลยก็ได้นะ บางคนก็เล่นกับตัวนี้นะครับ ไคคิเนาะ เพราะว่ามี skill อูมินะครับ เรียกน้ำมานะครับ ก็จะเป็น cost ของ อ่ากับดัก Triamid พัดด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถ banish ไอตัว field spell card สองใบนะครับ เพื่อเลือกใช้เอฟเฟกต์อาจจะเป็นทำลาย การ์ดบน field ของคู่ต่อสู้นะครับ หรือว่าเอฟเฟกต์อื่นๆ อีก สองอันก็ได้นะครับ อ่า มันก็จะเป็น cost ฟรีหนึ่งอัน กรณีที่เราใช้ตัวเวทของ Triamid ทับเข้าไปนะครับ อืม โอเคนะครับ หลักๆนะครับ การ์ดที่หานะ ก็จะเหมือนตอนที่เราแนะนำตอนช่วง ลดราคาเมื่อเดือนที่แล้วเลยนะครับ อันแรกนี่คือสฟิงค์นี่ใช้ตัว เอส อาร์ Dream แรกมานะครับ หรือว่าใครอยากจะเปิดก็ได้ไปเปิดได้ที่ Mini Box Arena of Sanctuary นะครับ อ่า อันนี้ก็ มันก็จะมีคามาคัตอยู่ในบล็อกด้วยนะครับ เปิดแล้วก็มีโอกาสได้สอง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพวกวาคิรี่นะครับ อันนี้ก็ไปเปิดได้นะ แต่ว่าใช้เพชรเต็มนะครับ ส่วนพวกการ์ด Triamid นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Triamid Master นะครับ Triamid Hunter Triamid Dancer นะครับ พวก Triamid Cruiser Triamid King Golem นะครับ รวมถึง Triamid Fortress พวกเนี้ยอ่ะสามารถหาได้จาก mini box นะครับ Guardian of Rock นะครับ อืม ก็สำหรับ mini box Guardian of Rock เนี่ยผมแนะนำว่ารอซื้อตอนที่เขาลดราคาครึ่งหนึ่งนะครับ ลดราคาเพชรครึ่งหนึ่งจะคุ้มกว่านะครับ กับดักหลุมสองอันนี้ส่วนมากก็จะใช้ ตัว เอส อาร์ Dream แลกกันมาอยู่แล้วนะครับ ส่วนกับดัก Triamid Plus นะครับ อันนี้ก็สามารถซื้อได้ที่พ่อค้าตลาดมืดนะครับ card trader ได้เลยนะครับ อ่าส่วน X อ่าในส่วนของ Extra Deck นะครับ ก็จะมีตัว X สามดาวแล้วก็สี่ดาวเป็นหลักนะครับ ตัวที่ผมอยากให้มีเป็นหลักน่าจะมีถึงสองใบนี่ก็ยิ่งดีนะครับ ก็คือกอกอนิก แต่บางครั้งมันก็เรียกมือไม่ขึ้นมือเหมือนกันนะ ก็แล้วแต่นะครับ ใส่ใส่สองใบก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะ เผื่อเวลาตัวหนึ่งโดนจัดการใช้ตัวหนึ่งได้อะไรแบบนี้นะครับ หรือจะใส่เป็นตัวอื่นก็ได้นะ แมงมุมก็ติดไว้ก็ได้นะครับ เผื่อกรณีที่สี่ดาวมันขึ้นสองตัวนะครับ มันก็สามารถเอาไว้ใช้พลิกเกมได้ทุกจังหวะแหละนะครับผม รวมถึงทิซูล่านี่ก็กรณีแบบเราโดนคว่ำไว้หมดอะไรแบบนี้เนาะ นะครับ โอเค นี่คร่าวๆนะครับ สำหรับ deck นี้นะครับก็ แนวทางการเล่นเนี่ย หลายๆคนบางคนอาจจะช่ำชองกว่าผมอีกนะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่น deck นี้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอกาสที่จะเอามาเล่นน้อยมากๆเลยนะครับ เพราะเพราะว่าไม่ค่อยถนัดอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ทำติดไว้นะ อ่ะก็เดี๋ยวมาดู replay นะครับ อันนี้ก็คือเอามาทดลองเล่นกับคุณออนนะครับ ก็เล่นกันไปแพ้ชนะ ส่วนมากเราจะแพ้ด้วยซ้ำ <laughs> เนื่องจากความไม่ถนัดของเรานะครับอ่าโอเค มาดูกันคร่าวๆนะครับของคุณออนนี่ก็จะเป็น deck อ่า ดี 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 ปราสาททองนะครับ ของตัวอาคาบะนะครับ อ่าเริ่มมานะครับ เราก็มี Triamid Plus ขึ้นมาสองใบนะครับ แล้วก็ Fortress กับ Master นะ ของคุณออนก็เซต การ์ดไว้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ใช้ Slam Fusion เรียก Oracle King the Ark มานะครับ ตั้งรับไว้ ของเราก็ลง field ไปนะครับ อ่าแต่ว่าโดนยิง field ก่อนเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือจุดอ่อนของ Triamid อยู่แล้วนะครับ ถ้าโดนยิง field ใน turn ของตัวเองเนี่ย ก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ แต่เราก็ยังพอยื้อไปได้นะ ลง Triamid Master นะครับ แล้วก็เซตกับดักไว้สองใบนะครับ ก็เป็น Triamid Plus ทั้งคู่ อ่า ฝั่งนู้นใช้ Dark Contact นะครับ อ่า เราเปิด Triamid Plus นะครับ banish การ์ด field สองใบนะครับ แล้วทำลาย Dark Contact ไปก่อนนะ ไม่งั้นเขาจะเรียกมาอีกนะครับ แล้วก็โดนทำลายไป โอเค เราใช้ field Triamid Cruiser ที่จั่วมาได้นะครับ ลง Dancer ไปนะครับ Cruiser ทำให้เราจั่วได้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ทิ้ง Hunter ไป แล้วก็ใช้เหมือนเดิมครับ Triamid Plus นะครับ banish สองใบนะครับ เป็น field กับอ่าเป็น monster สองใบนะครับนี้ monster หินนะครับ แล้วก็ยิง King the Ark ทิ้งไป อีกฝั่ง Banish Slam ไปแล้วก็เรียก เพนดากอนจากในมือมานะครับ แล้วตีมา เราใช้แดนเซอร์เปลี่ยน field นะครับ เป็นคิงโกเลม แล้วเอฟเฟกของครูเซอร์นะครับทำให้เราจั่วการ์ดจั่วสฟิงค์เลือกจั่วขึ้นมานะครับ อ่า พอแดนเซอร์โดนทำลาย เราก็ลงสฟิงค์ด้วยวิธีพิเศษได้เลยนะครับ
My turn
อ่า หลักๆของสฟิงค์ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะ คือใช้ทุกอย่างถ่วงจนกว่าสฟิงค์จะขึ้นมือนะครับ แล้วใช้สฟิงค์เนี่ยเป็นตัวปิดเกมนะครับ อ่า ทีนี้เราก็ banish โดยใช้ Triamid พัดยิงคู่ต่อสู้ทิ้งนะครับ แล้วก็เรียกคิงโกเลมมาเพิ่มพลังให้กับสฟิงค์แล้วตีตรงๆนะครับ
I've never gone easy on
ฝั่งเหลืองเหลือพลังอยู่อีกเก้าพันไอ้เก้าร้อยนะ
Tuner Monster Double D Night Howl!
ฝั่งนู้นใช้ไนฮาวลงมานะครับ
Howl's effect
ไนฮาวจั่วจากในสุสานขึ้นมา
Synchro summon a
แล้วก็ synchro เป็นอเล็กซานเดอร์นะครับ
Triple D Gust High! So this is what you can do when you
อ่าแต่ว่าตีเราไม่ได้นะเพราะพลังเราเยอะกว่า แต่เราก็ตีเขาไม่ได้นะครับ พลังเขาเยอะกว่าเหมือนกัน อ่าเราก็เลยต้องใช้ field ลงควิเซอร์ไปนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ banish แล้วใช้ Triamid พัดยิงอเล็กซานเดอร์ทิ้งไปก่อนแล้วค่อยตีตรงๆนะครับ อันนี้ก็ชนะมาได้เนาะ อ่ะมาดูอีกรอบนะครับ อันนี้ก็ แพ้แบบท่วมท้น <laughs> ส่วนใหญ่จะแพ้ซะด้วย คือ deck นี้เล่นนะครับ จะต้องแม่นในเรื่องการเปลี่ยน field แล้วก็การใช้พวกทรัพยากรที่ลงไปอยู่ในสุสานนะครับ ถึงจะเล่นได้เก่งเนาะ
You'll learn that my duel.
อ่ารอบนี้เราได้เริ่มก่อนนะครับ ลงครูเซอร์ไป ลงมาสเตอร์ไปนะครับ เพิ่มเลือดมาห้าร้อยครูเซอร์ทำเราจั่วหนึ่งใบแล้วก็ทิ้งหนึ่งใบนะครับ ทิ้งคิงโกเลมไปแล้วเซต Triamid พัดไว้นะครับ
Continuous spell Dark contract with the gates effect activate.
ฝั่งนู้นใช้ดักคอนแทควิดเกตไปแล้วนะครับ จริงๆจังหวะนี้เราน่าจะยิงนะ
From my
อ่าฝั่งนู้นใช้ปราสาททองนะครับ แล้วก็ใช้สแลม ฟิวชั่นเรียกเบลวูฟมานะครับ แล้วก็ใช้ไนฮาวต่อเลยนะครับ ไนฮาวเรียก
I activate triple
คิงเพนดากอนขึ้นมานะครับ
Dragon's effect.
อืม เรายิงแล้วนะครับ แต่ว่ายิงมอนเขานะ
I synchro summon a monster.
ยิงเบลวูฟไปนะครับ แต่ว่าทางฝั่งนู้นก็ยัง เรียกอเล็กซานเดอร์มาได้นะครับ แล้วก็ battle
King Alexander.
อ่า เราเปลี่ยน field นะครับ เรียกคิงโกเลมขึ้นมา แล้วก็เอฟเฟกต์ของคุยเซอร์นะครับทำให้เราหยิบสฟิงค์ขึ้นมือมาได้นะครับ พอมาสเตอร์โดนทำลายลงสฟิงค์ไปเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราบุกไม่ได้นะครับ เพราะว่า เจอ ปราสาททองอยู่นะครับ อ่าเซตหลุมสองไว้นะครับ แล้วก็ลงแดนเซอร์ไปใช้แดนเซอร์เก็บกับดักขึ้นได้นะครับทำให้เราใช้หลุมสอง ได้นะ turn หน้า
I haven't shown my full... I've never... I draw. Dark contract with the gates effect activate.
อ่า แต่ฝั่งนู้นรู้สึกว่าจะ <laughs> มือดี กว่านะครับ
The tuner monster Double D, Triple D Gust High King Alexander's Double D Night Owl's effect activate.
อ่า ใช้ ไนท์ฮาวนะครับ
Triple D.
แล้วก็เรียก
I synchro summon a monster.
เพนดา กอนขึ้นมานะครับ โอ้โหเรียกอเล็กซานเดอร์มาอีกหนึ่งตัว
Triple D. I activate the spell
โอ้โหแล้วก็ฟิวชั่นต่อด้วยนะ
Dark Contract with the Swamp King's effect activate.
ครับสแวม คิงเลย
I'm forming a force that will bring you to your knees.
เรา เรียกแล็กนาล็อกซีซ่ามานะครับทำให้เราเล่นลำบากเลย เพราะว่าตัวนี้สามารถดูดมอนได้นะครับ แล้วก็ใช้หลุมคู่จัดการซีซ่ากับอเล็กซานเดอร์ไปหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยน field
I end my turn.
อ่ากันไว้ได้อีกหนึ่ง ตานะ
Go ahead and rebuild your strategy. I'll just tear it down.
แต่ว่ามือเราก็ยังไม่ขึ้นนะครับทำได้แค่เปลี่ยนการ์ดวนไปวนมา ปั๊มพลังไปเรื่อยๆนะครับ ได้ สี่พันห้าร้อย แล้ว แต่ยังตีไม่ได้นะ ต้องหาทางยิงปราสาททองก่อนนะครับ
I haven't shown my full... I've never... I draw Dark Contract with the gates effect activate.
อ่าแต่ตรงนี้เลยเห็นแววแล้วนะครับ
Dark Contract with the Swamp King's effect activate.
เพราะว่า การ์ดเรา จั่วมาไม่มีการ์ดยิง
Combine together into the noble hero that even dragons fear.
หลังเลยนะครับ ยิงปราสาททองไม่ได้นะครับ ก็เลยเสร็จนะครับ คุณออนฟิวชั่นเรียกเบลวูฟมานะครับ
Triple D Gust High King Alexander's effect activate.
อ่าเราก็ใช้เอฟเฟกต์อเล็กซานเดอร์เรียกอเล็กซานเดอร์มา มาอีกตัวหนึ่งนะครับ
Ready to battle?
ทีนี้ก็เลยเสร็จเลยพลังเยอะกว่าเรานะ ครับ
Attack with my monster.
อเล็กซานเดอร์นะครับ พลัง หกพัน ตีมาสองตัวเลยนะ ไม่ว่าเราจะปั๊มยังไงนี่ก็ไม่ทันเลยนะครับ ได้แค่ ห้าพันห้าร้อย
You have taken my bait. My field spell activates. Beowulf, pierce through your...
อ่าแล้วก็โดนเก็บเรียบร้อยนะครับ <laughs> อ่าแต่อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการเล่นคร่าวๆนะครับของ deck Triamid นะครับสำหรับใครที่ทำไว้ก็หรือว่าจะเตรียมไว้ทำคราวหน้าตอนช่วงลดราคาก็ได้นะครับ ก็เป็น deck หนึ่งที่มีศักยภาพในการเล่นใน rank ได้พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ยังมีผู้เล่นหลายๆคนใช้อยู่นะ ก็สามารถเอาขึ้น King ได้เรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปก็ได้นะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปเจอกับ meta แข็งๆนะครับ แต่จริงๆมัน deck มันก็สู้ได้นะ ถ้าเกิดคนเล่นมีความชำนาญพอนะครับ แล้วก็มีพวกการ์ดเสริมเพิ่มขึ้นนะครับ มีการปรับแต่ง deck ให้ดีให้เข้ากับสไตล์การเล่นของตัวเองเนี่ย ก็สามารถเอาชนะ deck ที่เก่งๆกว่าได้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ หากใครที่ชอบนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Link นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมานำเสนอ deck ที่เราเจอบ่อยๆในการลง rank นะครับ เรื่อยๆเนาะ วันนี้ลาไปก่อนเท่านี้แล้วกันนะ หากใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์อีกครั้งนะ แล้วก็กด Subscribe ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ